สวัสดีครับ ก็วันนี้ ขอไล่นิดนึงนะฮะ ก็เรื่อง จีนนะ ก็ผมบอกแล้วนะฮะว่าในส่วนของประเทศไทยนะ ประเทศไทยเราก็เริ่ม มีความสัมพันธ์กับจีนนะจีนแผ่นดินใหญ่ คอมมิวนิสต์นะฮะ เมื่อปี 2518 นะฮะ โดยรัฐบาล หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะฮะ ซึ่งในตอนนั้น เราก็ หลังที่เราตัดขาดมานานนะตัดขาดมานาน แต่ในส่วนของจีนกับไทยก็ติดต่อกันก็ในส่วนของอะไรฮะฮ่องกงนะฮ่องกงนี่ทำไมฮะ ฮ่องกง อยู่ในการปกครองของอังกฤษนะฮะ เพราะนั้นเนี่ย ธุรกิจและต่างๆและต่างๆก่อนหน้านั้นอยู่กันได้นะฮะอยู่กันได้ ถามว่าก่อนหน้านั้นปี 2518 โลกแบ่งขั้วนะแบ่งขั้ว ระหว่าง ประชาธิปไตยกับคอมมิวนิสต์นะฮะ ในส่วนนี้ถ้าเราวิเคราะห์ดู ทำไม 2518 ไทยกลับมาคบจีนนะฮะ ช่วงเดียวกันนะช่วงเดียวกันที่ไทยกลับมาคบจีน นโยบายอเมริกาก็เริ่มเปลี่ยนมาก่อนหน้านั้นนะฮะก็ มี รัฐมนตรี ต่างประเทศคนหนึ่งของอเมริกานะคือนายเฮนรี่คริสซิงเจอร์นะฮะเฮนรี่คริสซิงเจอร์นะ เฮนรี่คริสซิงเจอร์เนี่ยมีบทบาท ในอเมริกาสูงนะถ้าผมคาดก็คืออะไรฮะ เฮนรี่คริสซิงเจอร์เนี่ยมีเชื้อสายยิวนะเชื้อสายยิวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้เองเนี่ย คนยิวในอเมริกาตอนนั้นก็ทำไมฮะ ตอนนั้นเนี่ยเรียกว่า เฟื่องฟูก็คือรวยนะรวยคนยิวรวยนะอำนาจเงินนะเพราะนั้นเนี่ย เฮนรี่คิสซิงเจอร์เนี่ยก็ไปเยือนจีนนะฮะ แล้วก็ ไปสร้างความสัมพันธ์จีนใหม่นะ แล้วหลังจากนั้นมาทำไมฮะ หลังจากนั้นมาอเมริกาก็ปรับตัว เฮนรี่คิสซิงเจอร์เนี่ยก็ไปเยือนอเมริกาช่วงปี 1972 นะถ้าผมจำไม่ผิด 72 แล้วก็เริ่มมีความสัมพันธ์เรื่อยๆนะฮะ ไทยก็เริ่มมีความสัมพันธ์ ในสมัยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะฮะ พอเฮนรี่เข้าไปนะฮะเฮนรี่คิสซิงเจอร์เนี่ย เป็นยิวนะฮะเป็นยิวแล้วก็เคยเป็นอดีต รัฐมนตรีต่างประเทศนะฮะแล้วก็เฮนรี่เนี่ย เป็นพรรคเดโมแครตนะฮะเดโมแครตนะก็ธรรมดาฮะในส่วนของอเมริกาเองเขามี2พรรค พรรคเดโมแครตกับรีพับลิกันนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยจะเห็นว่า พอเฮนรี่คิสซิงเจอร์ไปเปิด ความสัมพันธ์กับจีน พรรคเดโมแครตก็ทำไมฮะ ก็สานฝันเฮนรี่นะฮะ สานฝันเฮนรี่คืออะไรฮะก็ดำเนินการทางเศรษฐกิจติดต่อกับจีนแบบใกล้ชิดนะฮะ จีนก็มีการพัฒนาก้าวกระโดด ต่างๆนะฮะ ในส่วนของการลงทุนต่างประเทศจีนก็เปิดการลงทุนต่างประเทศ พอเปิดการลงทุนต่างประเทศ ก็ทำให้ ธุรกิจต่างประเทศไปลงทุนเยอะนะฮะไม่ว่าญี่ปุ่น ไม่ว่าไต้หวัน ไม่ว่ายุโรปนะฮะก็ทำให้จีนโตมาถึงทุกวันนี้ จีนโตมาจาก18นะฮะ18ประมาณเฮนรี่คิสซิงเจอร์1972นะฮะจนถึงทุกวันนี้ประมาณ50ปี คนที่ทำให้จีนโตถ้าพูดชัดเจนที่สุดคือเฮนรี่คิสซิงเจอร์เฮนรี่คิสซิงเจอร์เป็นใครเป็นอดีตรัฐมนตรี นะฮะอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศของอเมริกา แล้วก็เป็นยิวนะฮะเป็นยิว ยิวเนี่ยเขามีอิทธิพลเพราะอะไรฮะ ยิวเขามีอิทธิพลเพราะว่า ตอนนั้นคนยิวก็ มีเงินเยอะนะฮะในอเมริกานะ แล้วก็ในส่วนนี้เองก็ทำให้จีนจาก1972เนี่ยจนถึงปัจจุบันก็ประมาณ 50-60 ปี ก็ทำให้จีนได้รับการลงทุนจากต่างประเทศนะเรื่อยมา สีก็ไม่ใช่ใครนะสีก็เคยไปอยู่อเมริกานะฮะเคยไปเรียนในอเมริกานะสีจิ้นผิงนะฮะ สีจิ้นผิงก็ไม่ใช่ใครนะ เพราะนั้นหลังจากนั้นเนี่ยทำไมฮะ หลังจากนั้นพอสีมาดูแลทำไมฮะ สีเคยอยู่อเมริกาตอนเด็กก็ทำให้อะไร ก็ทำให้รู้แนวทางนะรู้แนวทางว่าจะปรับ เศรษฐกิจจูนเศรษฐกิจจะคุยกับนักธุรกิจยังไงนะฮะ ก็ทำให้ จีนแผ่นดินใหญ่ดีมานะส่วนไทยเรานะฮะไม่ ก่อนหน้า18เราก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะฮะธุรกิจญี่ปุ่นธุรกิจ ยุโรปธุรกิจอเมริกามาลงทุนเราก่อนหน้าจีนอยู่แล้วนะฮะเพราะเราเป็นประเทศประชาธิปไตยนะ เพราะนั้นเนี่ยเราเนี่ยก็เหมือนประเทศฮ่องกงนะฮะที่เจริญมาก่อนหน้าจีนอยู่แล้วนะ เพราะนั้นเนี่ย จีนไม่ได้มีจีนแผ่นดินใหญ่ไม่ได้มี คุณาประการต่อไทยนะฮะ คนจีนแผ่นดินใหญ่ไม่ได้มี อะไรต่อไทยนะ ส่วน หลังจากปี 1972 มานะฮะจีนก็พัฒนาตัวอย่างที่บอกก็เฮนรี่คิสซิงเจอร์นะฮะลงไปก็ธุรกิจต่างๆประเทศก็ลงไปลงทุนนะ ส่วนจีนว่าหังกานะเรียกว่าหังกานะเมื่อประมาณ15ปีและ20 ปีที่ผ่านมานะฮะ ทำไมจีนหังกา ผมก็ไม่เข้าใจนะ เพราะอะไรฮะ ผมไม่เข้าใจเพราะอะไรเพราะคุณ เผด็จการนะคุณเผด็จการคุณไม่ปรับสังคมให้มันดีขึ้นแต่คุณแบบ จะเป็นเผด็จการยิ่งใหญ่นะเรียกว่าจะเป็นเผด็จการยิ่งใหญ่ แล้วก็ดูนะฮะ การสร้าง อาณาจักรที่อะไรฮะ ที่ใช้วิธีการที่ป่าเถื่อนนะฮะป่าเถื่อน ย้อนยุคไปสมัยล่าอาณานิคมนะ ใช้เทคโนโลยีต่างๆอะไรฮะมาทดลองในต่างประเทศนะอย่างในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่ก็เป็นเหยื่อของจีนนะ ในพม่าในลาวในไทย โดนหนักนะโดนหนักเพราะใกล้นะติดกันชายแดนนะฮะ มาสร้างอะไรฮะสร้างอิทธิพลนะ ถ้าคุณงงว่าทำไมจีนสร้างอิทธิพลได้ ให้คุณคิดดูนะฮะคุณคิดดู เหมือนคุณไปอะไรฮะไปจังหวัดจังหวัดหนึ่ง ที่มีผู้มีอิทธิพล มีผู้มีอิทธิพลหรือสสหรืออะไรที่มันทำชั่วแล้วมีอิทธิพลอยู่ถ้าคุณอยู่ทำไมฮะ คุณก็โดนเพ่งเล็งเหมือนกันนะเพราะนั้นเนี่ยในส่วนนี้เองเนี่ยโลกมันติดกันนะ พอหลังจากจีนคิดจะยิ่งใหญ่นะจีนก็ใช้วิธีการที่อะไรฮะ ที่ชั่วร้ายนะฮะที่ป่าเถื่อนนะฮะอย่างเช่นโรงเรียนศูนย์เหรียญอะไรฮะโรงงานศูนย์เหรียญทัวร์ศูนย์เหรียญสแกมเมอร์อะไรฮะโปรแกรม โทรศัพท์ แต่ก่อนไม่มีจีนไม่เคยทำนะฮะ เมื่อประมาณ10 ปีนี้เองนะเปิดประเทศประมาณ50 ปี60 ปีแต่มาทำชั่วมา10 ปีนี้เองนะฮะ แล้วก็ทำชั่วในเอเชียตะวันออกใต้ด้วยนะ เพราะมันใกล้นะใกล้ นะฮะ มันนั้นไม่ต้องไปนับถือมันนะคนเลวนะคนเลวนะ เราก็เหมือนฮ่องกงเราเจริญมาก่อนนะฮะมีการลงทุนต่างประเทศมาก่อนปี18อยู่แล้วนะฮะ ที่ชั่วชาติจีน